ฉันจะต้องล้างบางไททันและคว้าชัยชนะครั้งนี้ให้ได้อามินมิคาสะมนุษยชาติ โทษฮะผมดู Attack on Titan มากไปหน่อยอ่ะ
นี่เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
อืม ไม่รู้สิ แต่อยากได้ไหม ถ้าว่างมากมึงก็ไปดู มีม มีมคนไทย พากย์โดย TOFUKUNG คุงคุงคุง มีเอ็กโคซะด้วย
ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปพากย์เสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปด้วยกันแล้ว เมื่อผมลืมลบประวัติการค้นหาแล้วครูเผลอเปิด Google Chrome แต่ไม่เป็นไรนะเพราะผมเป็นคนชิวๆนายจะคิดมากทำไมเล่าก็แค่อาจารย์เปิด Google Chrome ไม่มีอะไรหรอกนะมีอารมณ์กับเพื่อนตัวเองควรทำยังไงดีคิดเกินเลยเพื่อนแต่เพื่อนเป็นผู้ชายควรทำยังไงดีเกิดอารมณ์หื่นกับเพื่อนมันเรียกความรู้สึกอะไรมึงค้นแต่ละอย่างผู้ชายทุกคนในห้องจงระวังตัวมันไว้แนะนำเพลงเศร้าทีครับเอาแบบว่าฟังแล้วอยากลาโลกนี้ไปเลยได้เลยแล้วเรามึงฟังแล้วมึงเศร้าแน่
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ดูแม่กำลังสนุกแม่งเอาความสุขกูคืนซะงั้นกูเศร้าว่ะได้ยินเพลงเนี่ยกูไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วตั้งแต่มีเพลงนี้มาเนี่ยมาผมประหยัดไฟขึ้นเลยครับ นี่รุ่นพี่ไปทำอะไรที่สระว่ายน้ำเนี่ย
นี่ นายเนี่ยควรจะตื่นจากความฝันได้แล้วนะ ตัวนายแม่งโคตรวีบเลยอ่ะ นายกำลังทำสงครามอยู่นะเฮ้ย
สงครามอะไรเล่ารุ่นพี่ก็อยู่ในน้ำนั่นไง ไม่ทราบว่าเซนเซคุยกับใครอยู่เหรอครับสนใจลูกอมสักเม็ดไหมมึงอะชิบหายแล้วไง จงหาความแปลกของภาพนี้แต่ละคนนี่ชื่อเท่มากเลยฮะชื่ออินโดเนี่ยก็ไซเบเรียนแต่ของไทยเราเนี่ยคารียูไนคือรู้เลยว่าแม่งไทยแท้แน่ๆแหมกลางคืนเนี่ยก็หิวนี่นะอยากกินกะหรี่ปั๊บนี่กะหรี่ปั๊บเมืองไทยเราขึ้นชื่อนะครับนี่
Thailand Kali Yunai.
นี่ทำไมเนี่ยถึงอยากอยู่ศาสนาคริสต์อ่ะก็กูชอบแม่ชีอะดิแม่ชีน่ารักตรงไหนอ่ะโอ้พระเจ้าแม่ชีจ๋าทางไปโบสถ์แถวบ้านกูอยู่ไหนแต่ละองค์แต่ละท่านไม่ทราบอยู่โบสถ์ไหนยิ้มซะน่ารักเชียวอย่าโดนชำระล้างบาปแม่ที่มองหน้าอย่าให้ผมเข้าโบสถ์ใช่ไหมล่ะโอเคผมไปครับแล้วนี่มันตัวเลขบ้าอะไรอ่ะเขาใบหวยหรือเปล่าเนี่ยไอ้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าศาสนาคริสต์อ่ะมีให้เลขกันด้วย นี่โลกต้องเพี้ยนไปกันใหญ่แล้วฟรีเลนมีไฟหน้าเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้นี่มึงเคยดูหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนี่เองไม่ต้องมีก็ได้ฟรีเลนไอของแบบนั้นนะเพราะทีวีจอแบนน่ะมันแพงกว่าจอนูนนะรู้หรือเปล่า ดูเหมือนเธอจะมีคนเกลียดนิดหน่อยนะอียายแก่เธอโบมึงว่าใครหนังเหี่ยว
แล้วไงกูต้องแคบอ่ะไอ้ของแบบนี้กูเคยได้มาแล้วเว้ยมึงให้มากูก็ให้กลับไม่กอง
พวกยายสมัยนี้แม่งเถื่อนกันจังวะแม่งให้นิ้วกลางกันยับยับเลยอ่ะ นี่คือผักกรอบที่ผมเลือกทานหมายถึงไอ้ผักนี่เหรอไม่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 ผมหมายถึงอันนี้ต่างหาก มันใช่ผักกรอบที่ไหนกันเล่ามันเป็นมันฝรั่งทอดมันฝรั่งถือเป็นผักหรือเปล่าใช่แล้วตอนคุณเคี้ยวมันฝรั่งทอดมันกรอบหรือเปล่าล่ะกรอบกรอบเห็นมามันก็เป็นผักกรอบเหมือนกันมันไม่ใช่ตรงไหนเล่าเออสิ่งนี้กูยอมก็ได้ว่าไอ้เวน แบนราบยุติธรรมเสมอโอ้โหหน้าอกแทบไม่มีความโค้งนูนแม่งแบนราบไปกับอกเลยอือหือนี่แหละเป็นผู้ชายหน้าหวานหรือเปล่าอือหืออันนี้ก็แบนติดพื้นไปเลยสงสารซีซ่ากูเลยมันเอามาปู้ยี่ปู้ยำกูอยากจะตะโกนว่า
ติดพื้นไปเลย ซีซ่า
ความแตกต่างระหว่างอควาหญิงและอควาชายอควาหญิงเปรียบเสมือนเครื่องกรองน้ำส่วนอควาชายเปรียบเสมือนเครื่องจมน้ำอะไรวะมันมีเครื่องนี้ด้วยอควาชายเป็นคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมวางแผนเก่งสามารถอ่านแผนการของศัตรูในอนาคตได้ส่วนอีกคนก็แม่งก็โวยวายทั้งเรื่องเลย
คำแรกก็คาซึมะคำสองก็คาซึมะคาซึมะคาซึมะ
แต่เธอก็เป็นผู้พาคนอื่นไปเกิดใหม่ถ้าเรื่องนี้ไม่มีเธอแล้วคาซึมะคงได้ไปหายมบาลแทนนะส่วนพระเอกอควากูโดนพาไปเกิดใหม่ซะแล้วเธอจะต้องมีชีวิตต่อไปนะรูบี้ฉันรักเธอนะและก็ทุกคนเลยลาก่อนนะทุกคนใครไปลงเรือลำไหนก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะเพราะพระเอกกูเนี่ยไม่ได้ลงเอยกับใครเลยเว้ย
โถ่
โอ้ไม่ครับไม่ครับเกมเสียตังค์คนอย่างพวกเราไม่เล่นเกมแบบนั้นกันหรอกเว้ยเพราะพวกเรามีเกมที่เจ๋งกว่านั้น เอาครับเออขอโทษนะฮะไม่สวานี่ในเกมเหี้ยอะไรเนี่ยอันนี้มันลงมันเกมสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ยหมอกหนาเหลือเกินไม่เรียกว่าก๊อปนะฮะเขาเรียกแรงบันดาลใจที่เราสร้างเกมนี้มาเพราะว่าเราเห็นใจคนที่ไม่มีตังค์ซื้อเกมใหม่ครับยังไงล่ะมึงก็มาเล่นเกม Roblox ดิแค่มึงมีเกม Roblox เกมเดียวเนี่ยเหมือนมีทุกเกมอยู่ในเครื่องเลยนะเว้ย และนี่คือภาพจริงของเหตุการณ์ตอนสร้างระเบิดนิวเคลียร์นี่เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากเพียงเรามีสิ่งนี้เราก็จะกลายเป็นมหาอำนาจใช่แล้วล่ะน่าสนใจจริงๆมันเป็นระเบิดที่แรงมากเลยนะฮะแม่งระเบิดทีเป็นหลุมเลยอะซอมบี้แม่งกลายเป็นฝุ่นมึงเล่นไพ่ วี เอส ซอมบี้มากเกินไปแล้วนะคุณที่เจอโพสต์ที่น่าสนใจบนหน้า Facebook ไอ้มีมนี่แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะกดดูแป๊บแต่ไอ้นิ้วไม่รัดดีของผมแต่เลื่อน feed คือจนเผลอรีหน้า feed ใหม่โพสต์มีมนั้นตัวข้าคงจะต้องไปจากเจ้าโดยไม่มีวันหวนกลับอีกแล้วล่ะเจ้าหนูโพสต์นี้กำลังจะสลายหายไปตลอดกาลตัวข้าหวังว่าตัวเจ้าจะเจอสิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวข้านะ เมื่อตัวคุณต้องการจะดูอนิเมะสักเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงเรียนหนังสือไบเบิล เนื้อเรื่องมีความดุเดือดเลือดพล่านนะฮะและมีพิธีกรรมมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นการสังเวยร่างกายและส่วนใหญ่การสังเวยเนี่ยแม่งจะชอบไปในเรื่องแบบนั้นด้วยเรื่องนี้แม่งก็มีความ dark หน่อยๆไม่เคยดูไม่เคยดูแต่เป็นเฮดอนิเมะ นี่มึงแพ้มันยังกลัวจับแล้วเหรอ What the hell กลัวจับอีเซไกก็มา คือคนขายเนี่ยเขามาจากต่างโลกหรือว่าถ้าเกิดกูแดกแล้วเนี่ยกูจะได้ไปต่างโลกแทนแหละครับแน่นอนว่ากินแล้วไปต่างโลกแดกแล้วตายคายแล้วรอดอะนะกูว่าแล้วว่าแม่งต้องมาเวนี้ พากย์คนดูกันดีกว่า
คุณจะเลือกอัปเดตอะไร จะอัปเดตเป็นแพ็คหรืออัปเดตแค่อย่าง
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิวะกูจะต้องกดสีแดงอยู่แล้ว จะอัปเดตแบบพักทำไมเล่าเสียเวลาเปล่าแล้วเสียเงินด้วยไอ้พวกเลือกตัวที่มันชนะก็เศร้าไปเพราะกูไม่แคร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะผมตามบทไป
เพื่อ TOFUKUNG พากย์เสียงเป็นผู้หญิง โอ้โห ไอสัตว์พากย์เสียงได้เหี้ยมาก เหี้ยจนกูสงสัยว่ามึงไม่อายคนเลยเหรอ ถ้าประกอบกับมุกเฮนไตกูนี่หายไปเลย ไปจากโลกใบนี้ด้วยมีดเดียว กูก็เข้าใจว่ามึงนั้นทำคนเดียวเออ ถ้าไม่แน่นะ มันอาจจะผิดที่ตัวกูก็ได้
อันนี้ไม่ได้พากย์มีมนะลูก อันนี้น้องด่าพี่แล้วครับ ขอโทษแล้วกันที่พี่ทำคนเดียว ก็มันมีอยู่แค่เนี้ย